ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีสิงห์สำหรับชาวราศีสิงห์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีพิจิก ชาวราศีกุม ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีมิถุน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีสิงห์ คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือน ห้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ คือวันตรงกลางนะครับ สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สองวันถึงสามวัน เกิดหลัง สองวันถึงสามวัน อิทธิพลบวกลบ เจ็ดวันนะครับ คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาอาทิตย์ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์อพอลลอน เท่ากับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ ความหมายจะแปลว่า มีการติดต่อมากหรือกว้างขวาง ได้รับความสำเร็จเพราะการติดต่อเหล่านั้น ความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้มาทำคลิปแบบไม่ได้เจาะจงดูขำๆไม่ใช่ อันนี้ผมเจาะจงว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะ แล้วก็ คืออยากให้คุณไปจดที่ปฏิทิน แล้วก็เฝ้ารอจดจ่อเราจะได้ไปพิสูจน์กัน คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่าผมไม่อยากให้คุณมาเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้คุณกับผมเราไปพิสูจน์กันไง ผมถึงบอกให้คุณจดที่ปฏิทิน แล้วคุณก็สังเกตช่วงนั้นเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ยกับตัวคุณแน่นอน แล้วก็ เอ่อ เพียงแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้ร้อยคนก็จะร้อยอาชีพใช่ไหม คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ แต่ผมจะบอกว่าอารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะ แล้วก็ ผมก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิก ทั้ง สองช่องสมาชิกรายเดือนนะครับ ที่คุณยังสนับสนุนเป็นสมาชิกช่องผมอยู่ ยังไม่ทอดทิ้ง ก็คือช่องแรก Uranian รายเดือนเดือนหนึ่งร้อยบาท ผมก็ได้เจ็ดสิบบาท YouTube แบ่งให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่องที่สอง Uranian Line รายเดือนเดือนละแปดสิบบาท ผมก็ได้ห้าสิบบาท YouTube ก็แบ่งให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองช่องหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เงินที่ผมได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โทษที ร้อยหนึ่งได้เจ็ดสิบบาทใช่ไหม แล้วก็ อีกช่องหนึ่งแปดสิบบาทได้ห้าสิบ ผมได้ร้อยสามสิบ ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่ดิ ได้ร้อยยี่สิบ โอ้ คิดสมการดาวปวดหัวเลย ไอ้เงินที่ผมได้เจ็ดสิบบาทกับห้าสิบบาทเนี่ย ก็คือร้อยยี่สิบบาท เงินนั้นไปไหนก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันจะมีเสื่อมลง มันก็ต้องสะสมเงินในการที่อัปเกรดคอม เงินนั้นไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี นะสมการวันที่ผมหาให้นะ คราวนี้เนี่ย เอ่อ และก็จะมีจุดเจ้าชะตา ตัว Ascendant ตัวนี้ครับ ตัว A Ascendant แปลว่าสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่บ้าน สิ่งแวดล้อมที่ทำงาน ญาติสนิทคนที่เรารัก คราวนี้จุดเจ้าตา Ascendant เนี่ย คือแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่อง คุณก็แอดไลน์มาหาผม ผมจะ หาจุดเจ้าตา ฟรีมูลค่า สี่ร้อยสิบสี่ บาทให้คุณดูแบบด่วน คุณจะได้ดูว่าคุณดูราศีไหนได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาจะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต คุณจะได้ไม่เสียเวลา เสียเวลาในการที่คุณ หลงทางชีวิตของคุณเนี่ย ว่าคุณเออควรจะทำอาชีพในอะไร หรือ ทิศทางของคุณเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ คุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น สามสิบ วัน บวกลบ อย่างไม่มีโฆษณา ไม่มีจอมืด นะครับ แล้วก็เปิดมาก็ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่องคลิปนี้คุณก็จะได้ดู นะ ก่อนวันที่เกิดเหตุการณ์แน่นอน สามวัน ห้าวันบวกลบ แล้วก็ ระหว่างที่คุณดูคลิปอาจจะมีจอมืด มีสะดุดก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะผมไม่มีทางเลือกจริง มันจำเป็นที่จะต้องลงคลิปที่มีความแตกต่าง ไม่งั้นคนที่เป็นสมาชิกช่อง เขาก็ไม่ต้องเป็นสมาชิก ถูกไหม ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องบางคนสงสัย คือ เอาที่เท่าผมศึกษามา ยอดวิวดู YouTube หนึ่งหมื่น วิว จะได้เงิน หนึ่งเหรียญดอลลาร์ ก็คือ สามสิบบาท แล้วผมมานั่งอธิบายคลิปแบบละเอียดอย่างเงี้ย คนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพวกจอมหงวนนะ คุณเคยดูหนังจีนใช่ป่ะ สอบจอมหงวนเนี่ย พวกแบบ คนที่มีแบบ คนที่เขาต้องการความจริงอ่ะ ฉะนั้นคลิปหนึ่งอาจจะมีคนดูร้อยวิว สามร้อยวิว คุณว่ามันจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบห้าสตางค์มั้ง บาทเดียวอย่างเงี้ย มันก็ไม่พอซื้อมาม่าห่อละห้าบาทมาต้มกินด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง มีการเปิดรับสมาชิกช่อง เพราะว่า คือ มันมีค่าใช้จ่ายอ่ะ ผมก็เลยต้องมาอธิบาย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเกลียดผม โกรธผม โดยที่ว่าไม่ ไม่อยากรับรู้ เอ่อ เหตุผลต่างๆที่ผมอธิบาย อยากจะดูฟรี ดูแบบไม่มีโฆษณา ดูก่อนเหมือนคนที่เป็นสมาชิกช่อง คืออันนี้ผมก็เลยต้องมาอธิบายเหตุผล ก็อยากให้ทุกคนโปรดเข้าใจด้วย โปรดเห็นใจผมด้วย ผมเลยมาอธิบายทุกคลิปเลย นะ เพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะ เฮ้ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ นี่คือที่มาที่ไป นะ โอเคไหม เราเข้าใจตรงกันนะ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย อันนี้คือด้านดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของงาน เขาได้รับอิทธิพลอยู่ที่ เจ็ด องศา ราศีสิงห์ สิบหก ลิบดา อันนี้ก็จะเป็นอิทธิพลของ ราศีตัวนี้ครับ กรกฎ กรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ อันนี้ก็จะตีความหมายว่า ช่วงนั้นคุณจะได้ความสำเร็จ ความสำเร็จเรื่องของ การติดต่อกับคนหมู่มาก หรือเรื่องของ คือ เอางี้ ผมจะต่อยอดให้คุณไปดูดวงคุณเองได้แหละ คุณก็ไปดูเนี่ยในราศีคุณน่ะ เช่นถ้ามีดาวพฤหัส ดาวศุกร์ นะ ดาวพุธ ดาวพลูโต ช่วงนั้นคุณอาจจะมีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องของ ความสำเร็จชิลๆ เหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ โรยด้วยกลีบกุหลาบ เดินบนพรมแดงแบบนี้ เพราะดาวเนี่ยคุณ เหมือนแบบทิศทาง เอ่อ เหมือนแบบ โครงสร้างของดาวน่ะ มันเป็นทิศทางที่ดี แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ในราศีของคุณมีดาวเสาร์ ดาวอังคาร ดาวเนปจูน ยูเรนัส ก็มีโอกาสที่คุณจะพบกับเรื่อง สิ่งที่ยากลำบาก เหนื่อยยาก แบบปวดหัว แบบนี้ก็ได้ ทำไมต้องมาอธิบายแบบนี้ ก็เพราะดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้าย คำตอบสุดท้ายในชีวิตของเรา และดาวกำเนิดวงในสีฟ้ามาได้ไง มันก็มาจาก ดาววงนอกการโคจรจริงนะวันที่แม่เราคลอดเราออกมา แม่เราคลอดเราออกมา ดาวดวงไหนอยู่ในราศีไหนค่าองศาลิปดาไหน ณวันนั้นที่แม่เราคลอดณวันนั้นที่ดาวโคจร วันนั้นนาทีนั้นที่แม่เราคลอดไอ้ดาวที่มันโคจรจริงนะ กาแล็กซี่นะ วันนั้นมันก็จะกลายมาเป็นดาวกำเนิดของคุณวงในสีฟ้าเนี่ย ไปตลอดชาติตลอดชีวิต และดาวมันก็จะไม่เปลี่ยน บางคนแบบ เมื่อไหร่จะรวยคำถามนี้ คุณก็ต้องมาดูดาวกำเนิดคุณ ไม่จำเป็นต้องดูดาวพฤหัสดวงเดียวมันมีดาวดวงอื่นมี โครงสร้างอื่นมาประกอบช่วยได้ บางคนแบบ อยากจะมีความรักที่ดีเรื่องงานเรื่องเงินโอ้โห มีเงินเยอะอยู่แล้ว ธุรกิจดี แต่ทำไมมันเจอความรักที่มันแบบกำลอหลอกลวง น้ำตาเช็ดหัวเข่าทุกครั้งเลยที่คบกับคนที่คิดว่าเรา รักเขาเขารักเราสุดท้ายก็โดนหลอก เสียเวลา ทุกวันนี้ก็แก่ลงแก่ลงไปเรื่อยๆเสียเวลามากๆอยากมีความรักที่ดี คุณก็มาดูดาวกำเนิดคุณ ไม่จำเป็นต้องดูดาวศุกร์ดาวดวงเดียวมันจะมีโครงสร้างอื่นมาประกอบได้ด้วย หรือมันไปพ่วงกับดาวดวงไหนเอ้ยทำไมความรักฉันมาเจอแย่ๆอย่างเงี้ย เออ เพราะดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตของเราไง เอ่อของที่คุณถูกใจ เช่น คุณอาจจะขายของมากขึ้น หรือคุณอาจจะมีความสำเร็จ จากงานหรือการติดต่อจากลูกค้า หรือว่าเป้าหมายที่คุณวางไว้ คุณอาจจะเห็นภาพ บางอย่างที่ เราสามารถทำได้ ที่บอกว่าเป้าหมายเนี่ย เพราะว่า มีดาวทิพย์วาคนุษ อยู่ในราศีสิงห์ของคุณ แล้วดาวกำเนิดมาได้ไง ก็อย่างที่ผมบอกมันก็มาจากวันที่แม่เราคลอดเราออกมา ดาวที่มันโคจรในกาแล็กซี่มันอยู่ค่าองศาไหน ลิปดาไหนอยู่ในราศีไหนมันก็จะกลายเป็นดาวกำเนิดของคุณวงในสีฟ้า งงไหมที่ผมอธิบายละเอียดแล้วช้าๆเลยนะ ฉะนั้นดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตคุณ บางคนเพิ่งมาฟังอาจจะฟังไม่รู้เรื่องคุณฟังแล้วหลายรอบคุณจะเข้าใจ บางคนเพิ่งมาฟังไอ้ดวงยูเรเนียนคืออะไรอะไรมันงงอะไรมันคืออะไร ดวงยูเรเนียนมันก็คือ วิชาต้นกำเนิดมาจากประเทศเยอรมนีโดยอัลเฟรดมิเตอร์คนใส่แว่นคนนี้ เขาเขียนคำทำนายว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ย จะแพ้สงครามในวารสารแมกกาซีนยุโรปเขียนล่วงหน้าไว้ สองสาม ปี เขียนล่วงหน้าไว้ว่าจะแพ้ช่วง เดือนเมษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็เป็นไปตามนั้น โลกก็เลยยกย่องว่าดวงยูเรเนียน เป็นศาสตร์วิชาที่มีความแม่นยำที่สุดในโลก แล้วทำไมอัลเฟรด วิเตอร์เนี่ยเขาถึงเขียนคำพยากรณ์ว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์จะแพ้สงคราม ก็เพราะว่าเขาดูในดาวกำเนิดของอดอล์ฟฮิตเลอร์ไง ว่าไม่ชนะ รบให้ตายยังไงก็ไม่ชนะ นี่ไงดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตของเรา นี้ผมก็เลย ไหนๆคุณดูคลิปนี้มาถึงตรงนี้ผมก็เลยบอกให้คุณไปต่อยอดดู ดูดวงของคุณเองได้ประหยัดตังค์ไง ใช่ไหม คุณประหยัดตังค์คุณคุณดูคลิปผมคุณประหยัดตังค์ไม่ต้องมาดูกับผมก็ได้ ประหยัดตังค์ไป สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทแบบนี้ยกตัวอย่างเนี่ย คุณก็ ไปหาข้อมูลแล้วคุณก็ไปดูว่าไอ้ราศีของฉันเนี่ยมันมีดวงดาวอยู่นี่นะค่าองศาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยลิบดาเท่าไหร่ และที่ผมบอกค่าองศาเนี่ย มันตรงของคุณมากน้อยขนาดไหนมันเบี่ยงไป เยอะไหมถ้ามันเยอะมันก็เกิดเหตุการณ์แบบเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ ยกตัวอย่าง ถ้ามันอยู่ใกล้มันอาจจะถ้าเป๊ะเลยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เป๊ะก็เหลือ เก้าสิบ แปดสิบ ลดหลั่นกันไป งงไหม นี่อธิบายแบบละเอียดลึกๆเลย ทีนี้สรุปแล้วจริงๆเนี่ย วันนี้จริงๆมันเป็นโครงสร้างที่ดีนะ ซึ่ง ดาวทิพย์วาคนุษเนี่ย ความหมายก็จะแปลว่า พลังอำนาจที่ไม่สามารถต้านทานได้ ซึ่งจุดนี้ก็จะหมายถึงว่า งานของคุณที่คุณคิดไว้ คุณมีโอกาสที่คุณจะทำแล้วประสบความสำเร็จ หรืออาจจะเป็นเรื่องของ การติดต่อกับ คนที่เราสนิทคุ้นเคย เพราะว่า เอ่อ Ascendant เนี่ยความหมายก็ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้างตัวเรา คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันทร์ก็หมายถึงความเป็นแม่ อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันทร์กำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิด คือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิง อันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่าย แล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ย เขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ สิ่งแวดล้อมรอบ ตัวเราที่ไม่ใช่ เรื่องของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะหมายถึงสิ่งแวดล้อม ที่อยู่ ที่ทำงานคุณ เพื่อนบ้าน หรือว่าเพื่อนที่ทำงาน หรือว่าญาติของเราแบบเนี้ย ซึ่งก็จะมีอิทธิพลกับเรา เหมือนประมาณว่า ยกตัวอย่างลูกค้าอาจจะมาหาคุณ เพราะว่าเขาแบบไม่ไหวละ เขาต้อง เอ่อ ต้องทำงานชิ้นนี้ให้ประสบความสำเร็จ และเขาก็เห็นผลงานของคุณว่าคุณทำได้ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ ความสำเร็จ หรือเราอาจจะแบบ ทำผลงานของเราส่งไป การแก้ไขงานเนี่ย แล้ว องค์กรหรือว่า